เกสตาร์ทเริ่มกระหึ่มขึ้นแล้วครับธงพลาดแล้วธงเขียวขึ้นแล้วทุกคันพร้อมครับออกมาแล้ว
เชียร์ไอตาสุภกิจแสนนินเกิดเลยเว้ยตาบ้านเว้ยนานๆจะมาขี่ไซเคิลให้เห็น
แล้ว
โอ้โห อ้าวล้มหนึ่งคันดูให้ด้วยท้ายขบวนล้มไปหนึ่งคันครับแม่น่าเสียดายจริงๆครับโอ้ยไปดูในจอทีวีก็ยังอยู่ที่ธนาวุฒิอินทิพย์ครับชิงตัวนำขึ้นไปตามมาด้วยแบ็คนรกนัทนันศรีไหมครับอันดับที่สองครับที่หนึ่งกับสองครับหนึ่งกับสอง
ไม่เป็นไร เอาช่วยหน่อย มาวิวัฒน์ชัยฉายมาที่สาม
ที่สามตัวใหญ่ๆเจ้าซุปเปอร์กึ่มครับเป้
อ่า
อันดับที่สี่มณิทองนพคุณ
อย่าแปดจุดเจ็ดนะ
นี่ นะสองเจ็ดสามเจ็ดมณิทองนพคุณครับแล้วก็อันดับที่สี่นี่เดี๋ยวจะมีต่อไปนัทวุฒิวรรณสิริ
แล้วพลเอกคน
นภพลเอกอ้นปิดท้ายขบวนกลุ่มนำเลย
เออ เอาละดูกันไปต่อครับแต่รุ่นนี้ฝีไม้ลายมือมีทั้งสองจังหวะแล้วก็สี่จังหวะก็เป็นไอ้เพื่อนนะครับ สุดยอดทีเดียว โอ้โหมีรถมาวางดอกมาเหมือนนั้นนายเหี่ยวว่าเลยใส่กันเต็มพิกัดใส่กันเต็มหมดเลยทีเดียว ณัฐนนท์นะณัฐนนท์จอดข้างทางไปแล้วนายเหี่ยวเอ้ยไปไม่ได้
ที่ล้มเมื่อกี้ตรงโค้งแรกใช่ไหม โอ้ไปล้มอยู่ตรงกลางเสียดายจริงๆอยากให้นัทนนท์ครับต้องบอกฝีไม้ลายมือดีที่ล้มลงไปตรงนี้เป็นคันนี้ครับเก้าสามศักดิ์ศึกษาที่หมดตั้งประสาทเสีย
อ๋อ
รอแล้วก็ยังมีน้องไอ้ด้วย
ก็เจ็ดนะเนี่ย
เอาแล้วไปดูผู้นำยังไงเชียงใหม่เชียงใหม่มาแล้วหัวเท่าปากธงฝาแดงพวกอุไรสองจังหวะทั้งคู่ที่สามอภิวัตรที่สี่มณิทองนพคุณที่ห้าบิ๊กหนองไทรที่หกนวพลเอกแล้วก็ที่เจ็ดนพดิตสุวรรณแม่ ธนาวุฒิปากแรกอีกแสนหนึ่งเกิดบอกว่าปากแท้บอกว่าเก่งกาจเรื่องโดดเนินครับต้าปากแท้วันนี้ขอลอง
ใช่
test ride cycle หน่อย
เอ้าก็ไม่เบาเหมือนกันนะก็ขี่ได้เหมือนกันแหละฝีไม้ลายมือก็ได้นะ
เอาล่ะ ที่โฆษกรายงานไปว่าเจ็ดแปดเนี่ยจริงๆแล้วถ้าภาพในสนามเนี่ยมันติดกันเป็นปื้ดไปเลย
ใช่
มันไม่ใช่ว่าที่แปดกับที่หนึ่งห่างกันเยอะมันเรียงแถวติดปื้ดเลย
ใช่เรียงแถวกันมาเลยทีเดียวนะยังไงไม่รอดแล้วสำหรับเก้าสิบสามครับ
นี่ฮะศักดิ์ศึกษาในหมดแป๊บประสาทเสียครับเอาแล้วหนึ่งกับสองหนึ่งกับสอง ติดโบกับแบ็คนรก
แบ็คนรกจากเชียงใหม่ก็หาใกล้ไม่ขึ้นไปหาใส่ทำอะไรยังไม่ได้นะครับอันดับที่หนึ่งยังไปดีเหมือนเดิม
โอ้โหเสียไปอีกหนึ่งคันวันนี้ทองนพคุณ
อ้าว โอ้โห
ป๊อปแปะหัวใหญ่เที่ยวดับอยู่โค้งหนึ่งหน้าแต่เหี่ยวนี่เองโอ้โหเสียดายจริงๆครับแม่เสียโอกาสนะครับวันนี้ทองนพคุณครับ
โอ้ถ้ารถดับเนี่ยมีโอกาสไม่ติดกับบริษัทวนกับป้าแป้อ้วยใหญ่แม่ป้าแป้ก็รู้จักกันซะด้วยนะถ้าป้าแป้เรียกอย่างนี้
เอาแล้วแต่ละคู่รถออกที่ปากช่องทางออก
เอาแล้วหนึ่งกับสองนายเหี่ยวเอาแล้ว
โอ้โห เสี่ยวโอยแรง
เข้าแล้วครับเข้าเส้นชัยแล้ว
แรง ธนาวุฒิอินทิพย์เข้า
เส้นชัย
ชัย โอ้ ตามด้วยแบงค์นรกตามด้วยแปดสิบเก้าซุปเปอร์ตึก แล้วก็เป็นสี่สองนิ่มหนองไทร เจ็ดหนึ่งหนึ่งนวพลเอกอ้น